เมืองโบราณ ธารสองสาย ไก่รสเด็ด เมล็ดข้าวหอม
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว สรุปรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือน พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ภายใต้การบริหารงานโดย นายมนตรีเวียงอิน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ รางวัลสถานศึกษาสีขาว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ได้รับการประกาศผลการพิจารณาสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร นโยบาย No Gift Policy ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ร่วมขับเคลื่อนนโยบาย No Gift Policy ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยรณรงค์ให้บุคลากรทุกระดับถือปฏิบัติอย่างจริงจัง เพื่อสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่โปร่งใส และไม่รับของขวัญหรือผลประโยชน์ใด ๆ จากการปฏิบัติหน้าที่
การเรียนรู้ตลอดชีวิต ในส่วนนี้ สกร.ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ได้มุ่งเน้นการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมสุขภาพ และถวายความอาลัย กิจกรรมถวายความอาลัย บุคลากรได้ดำเนินการจัดกิจกรรม แจกจ่ายริบบิ้น และมอบโบสีดำ ติดเสื้อให้กับหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้มาใช้บริการ และประชาชนทั่วไป กิจกรรมดังกล่าว จัดขึ้นเพื่อถวายความอาลัย และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ มีการเข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวาน เพื่อถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดยางตลาด ตำบลย่อ การส่งเสริมสุขภาพเชิงรุก งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้ประชาสัมพันธ์สื่อโครงการ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพเชิงรุก เพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนด ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธร
การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เป็นการจัดการศึกษาในระบบ โดยมีกิจกรรมสำคัญ ดังนี้ การสำเร็จการศึกษาและแนะแนว มีการจัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตร ผู้สำเร็จการศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 จัดกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อให้แก่นักศึกษาสกร จากวิทยาลัยเทคโนโลยีธัญลักษณ์ ซึ่งได้ให้ข้อมูลแนวทางการศึกษาต่อและโอกาสทางอาชีพ นายมนตรีเวียงอิน ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว เป็นประธานมอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษา การปฐมนิเทศ ดำเนินการจัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาสกร ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 นายมนตรีเวียงอิน ผู้อำนวยการเป็นประธานในพิธีเปิด
การพัฒนาบุคลากร มุ่งเน้นการพัฒนาและปรับปรุงการดำเนินงานตามนโยบาย การขับเคลื่อนแผนและนโยบาย ผู้อำนวยการพร้อมด้วยครูและบุคลากร เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงสรุปผลการดำเนินงาน และวางแนวทางการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการส่งเสริมการเรียนรู้ของจังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณ 2569 บุคลากรเข้าร่วมการประชุม Fourth Credit Bank Forum ว่าด้วยการจัดทำฐานข้อมูลการศึกษา และการฝึกอบรมของจังหวัด เพื่อเทียบโอนและสะสมในระบบธนาคารหน่วยกิต ผ่านการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live การพัฒนาจิตอาสา ได้ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาบุคลากรด้านจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ตามพระราชดำริ การต้อนรับบุคลากรใหม่ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ได้ดำเนินการปฐมนิเทศและต้อนรับพนักงานราชการตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้สองท่าน เพื่อบรรจุแต่งตั้งปฏิบัติหน้าที่
งานอื่น ๆ และความร่วมมือกับชุมชน งานรัฐพิธีและการเทิดพระเกียรติ ผู้อำนวยการพร้อมด้วยบุคลากร ร่วมงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตครบ 100 ปี และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบ 100 ปี มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ
การประชุมและติดตามงาน ผู้อำนวยการเข้าร่วมประชุมการตรวจราชการ และติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ในพื้นที่เขตตรวจราชการที่ 14 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ผู้อำนวยการร่วมประชุมขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาของผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ และการลงพื้นที่ตรวจราชการเขต บุคลากรเข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมหน้าที่พลเมืองที่ดี และประชาธิปไตยในสังคมไทย ผ่านระบบออนไลน์ มีการจัดประชุมวาระเร่งด่วน เพื่อติดตามงานตามนโยบายเร่งด่วน และแนวทางการดำเนินงาน และการประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้ากลุ่มงานระดับจังหวัด เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน กิจกรรมทางศาสนาและชุมชน ผู้อำนวยการพร้อมด้วยบุคลากร ร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคี และร่วมพิธีทอดถวายกฐินสามัคคีอำเภอคำเขื่อนแก้ว บุคลากร ร่วมพิธีเปิดงานสืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2568 พร้อมทั้งเยี่ยมชมการประกวดกระทงสวยงาม มีการจัดกิจกรรมรณรงค์คำเขื่อนแก้วยุคใหม่ ไถปั่นแทนเผา ปุ๋ยเต็มนา ฟ้าสดใส โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในพิธี บุคลากร ร่วมกิจกรรม เดิน วิ่ง ปั่น ป้องกันอัมพาต ครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ มีการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการระดับตำบล หรือ กต. เพื่อชี้แจงข้อราชการที่สำคัญของศูนย์
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ขอจบการนำเสนอสรุปรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ไว้เพียงเท่านี้